โอเคค่ะสำหรับเรื่องถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องแผนภาพเซลล์ โดยปกติแล้วเวลาเราวาด เซลล์กัลวานิกเซลล์อิเล็กโทรลิติกเนี่ยเราก็จะวาดบีเกอร์สะพานเกลือขั้วไฟฟ้ามีสารละลายอิเล็กโทรไลต์ต่อกับหลอดไฟโวลต์มิเตอร์หรือว่าแบตเตอรี่เนาะด้วยความที่ เป็นการวาดรูปมันอาจจะดูเยอะเขาก็เลยมีการเหมือนย่อส่วนทำให้มันง่ายขึ้นก็เลยทำออกมาในรูปแผนภาพเซลล์ค่ะดังนั้นแผนภาพเซลล์เนี่ยแค่บรรทัดเดียวเราจะมองออกเลยว่าใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนรับใครอยู่ตรงไหนบอกได้หมดโดยมาดูองค์ประกอบก่อน สำหรับแผนภาพเซลล์นะคะองค์ประกอบคือ นักเรียนจะเห็นขีดๆเนาะ2ขีดเนี่ยเขาให้แทนเป็นสะพานเหมือนเดินข้ามสะพานสะพานก็อยู่ตรงกลางคั่นระหว่างครึ่งออกกับครึ่งรีใช่ไหมคะนี่คือสะพานเกลือนะ2ขีด ขีดเดียวเอาไว้ทำอะไร สารนักเรียนสังเกตไหมว่า2อันเนี้ยคนละสถานะอันนึงของแข็งอันนึงอยู่ในรูปสารละลายอันนี้สารละลายนี่ของแข็ง เมื่ออยู่คนละสถานะเขาก็เลยต้องมี สัญลักษณ์คั่นเขาก็เลยให้เป็นขีดเดียวคั่นเพื่อเป็นการบอกว่าอ๋อคนละสถานะนะและถ้าเป็นสถานะเดียวกันล่ะทำยังไงเขาจะใส่คอมมานั่นเอง ทีนี้จากที่เราสังเกตของแข็งก็จะเป็นขั้วเนาะเวลาเราต่อ ทีนี้รู้ได้ไงว่าใครเป็นออกเป็นรีเวลาเขียนแผนภาพเซลล์นะคะสะพานเกลืออยู่ตรงกลางครึ่งเซลล์ที่อยู่หน้าสะพานเกลือเขาจะกำหนดให้เขียนเป็นครึ่งเซลล์ของที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเสมอ ดังนั้นด้านหลังของสะพานเกลือจะเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดรีดักชันเสมอดังนั้นเราจะรู้กันในทันทีค่ะมาดูตัวอย่างอีกนิดนึงตัวอย่างนี้นี่สะพานเกลือ สถานะเดียวกันเราต้องคั่นด้วยคอมมา คนนี้ติดกันคนละสถานะคั่นด้วยของแข็งเอ้าคุณครูคะทำไมมันมี PT นักเรียนสังเกตไหมว่า สารคู่นี้คือเกิดออกซิเดชันด้านหน้าเนาะด้านหลังเกิดรีดักชันด้วยความที่ว่าสารเนี่ยเป็นสถานะสารละลายแปลว่ามันก็จะลอยอยู่ในน้ำ เมื่อมีการให้หรือรับอิเล็กตรอนเนี่ยอิเล็กตรอนมันไม่สามารถวิ่งผ่านมาที่ฝั่งนี้ได้ เราก็เลยต้องมีขั้วมาช่วยเพื่อเป็น ตัวที่แบบให้อิเล็กตรอนไหลผ่านสายไฟเพื่อผ่านมาอีกครึ่งเซลล์หนึ่งนะคะดังนั้นในกรณีที่เราไม่มีสถานะของแข็ง ที่เป็นตัวให้และรับอิเล็กตรอนกันเราจะต้องมีขั้วมาช่วยก็คือขั้วแพลตินัมส่วนใหญ่แพลตินัมหรือว่าคาร์บอนก็ได้ เราจะนิยมเห็นบ่อยๆก็คือแพลตินัมซึ่งขั้วนี้จะไม่มีผลต่อปฏิกิริยาไม่ทำปฏิกิริยาเลยเข้ามาช่วยเป็นตัวผ่านหรือไหลผ่านของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะดังนั้น ถ้าเจอแพลตินัมก็ไม่ต้องสงสัย ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือโจทย์ก็จะมีอยู่ลักษณะ คือให้แผนภาพเซลล์ไหนลองเขียนครึ่งออกครึ่งรีรีดอกซิเขียนได้ไหมหรือให้ปฏิกิริยารีดอกมาแล้วเขียนให้อยู่ในรูปแผนภาพเซลล์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรก อย่างตัวอย่างนี้ให้แผนภาพเซลล์มา เขาก็ถามว่าครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันคือใครเขียนปฏิกิริยาซิรีดักชันล่ะแล้วก็รวมเป็นรีดอกหน่อยอย่างที่เรารู้นี่คือสะพานเกลือ ซีกด้านหน้าสะพานเกลือจะเป็นอะไรเสมอ ออกซิเดชันเสมอ ซีกด้านหลังจะเป็น reduction เสมอ หนูสังเกตไหมว่า 2 ตัวนี้ไม่มีของแข็งเลย เราก็เลยต้องมีขั้วแพลตินัมมาช่วยนั่นเอง ทีนี้คนนี้เป็นออกซิเดชันแน่นอนออกซิเดชันเป็นการจ่ายอิเล็กตรอนและเป็นขั้วแอโนดเสมอนะออกแอเสมอ เป็นการจ่ายอิเล็กตรอน ใครจ่ายอ่ะของแข็งหรือไอออน ประจุ2บวกคือเสียอิเล็กตรอนไปแล้ว2ตัวมันไม่จ่ายแน่นอน แล้วก็ต้องเป็นของแข็งค่ะทำไมคุณครูถึงรู้ว่าเป็นของแข็งหนูดูนะ เมื่อของแข็งจ่ายอิเล็กตรอนกลายไปเป็น ซิงค์2บวก จากที่คุณครูเคยพูดออกออกเพิ่มออกซิเดชันจ่ายอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันต้องเพิ่มเนี่ยจาก0เป็นบวก2เห็นไหมเลขออกซิเดชันมันเพิ่มนั่นเองนะดังนั้นเราก็เลยเป็นของแข็งจ่ายนะคะจ่ายไปกี่อิเล็กตรอน0เป็นบวก2ต่างกัน2แปลว่าจ่ายไป2อิเล็กตรอน มาดูตรงนี้นะทีนี้ฝั่งนี้ reduction อันนี้ครึ่งออกเสร็จแล้วนะตอนมาดูครึ่งรีใครรับอิเล็กตรอนแน่นอนประจุบวกกับไม่มีประจุใครอยากได้ก็ต้องประจุบวกเพราะว่ามันขาดอิเล็กตรอนไปเนี่ยมันก็ต้องอยากได้ดังนั้นคนที่รับอิเล็กตรอนก็คือเป็นไฮโดรเจนไอออน นักเรียนก็จะงงว่าอ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ไงอ่ะนักเรียน reduction re รับลด รับอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันต้องลดแปลว่านี่คนนี้บวก1ไปเป็น0ไหมเลขออกซิเดชันลดเราสามารถดูวิธีนี้ได้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าจำการดุลสมการได้ ต้องดุลธาตุให้เท่ากันก่อนนะคะไฮโดรเจน2ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น2ทีนี้ค่อยมาดุลอิเล็กตรอน สังเกตไหมบวก1ไปเป็น0เนี่ย ต่างกัน1แต่มันมีกี่ตัว มี2ตัวดังนั้นก็เลยเป็น2อิเล็กตรอนนั่นเองหรือง่ายๆเช็คประจุก็ได้ฝั่งนี้ผลรวมเป็น0ฝั่งนี้บวก2อิเล็กตรอนลบ2เห็นไหมก็เท่ากับ0ดังนั้นเท่ากันสามารถเช็คประจุให้ทั้งสองฝั่งมีผลรวมประจุเท่ากัน ก็ได้นะคะมันดูได้หลายแบบแล้วก็ที่คุณครูเคยบอกออกซิเดชันจ่ายอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนจะบวกด้านหลังเสมอ เพราะว่ามีอิเล็กตรอนหลุดออกมาส่วน reduction รับอิเล็กตรอนแปลว่ามันเอาอิเล็กตรอนเข้าไปก็คือเอาไปอยู่ในฝั่งสารตั้งต้นหรือด้านหน้านั่นเองทีนี้ redox การจะรวม redox ได้ครูย้ำเสมอว่าต้องอิเล็กตรอนเท่ากันซึ่งตอนนี้มันเท่าแล้วเราก็เลยรวมกันได้นั่นเองตัดอิเล็กตรอนทิ้งเขียนเลยลูกด้านหน้าเขียนไว้ด้านหน้า ด้านหลังเขียนไว้ด้านหลัง นั่นเอง ดังนั้นนี่ก็คือปฏิกิริยา redox ที่เรียบร้อยแล้ว ยังจำได้ไหมถ้าคุณครูถามหาตัว reduce คือใคร ตัว reduce จะอยู่ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะมันจะสวนทางกันนะตัว reduce อยู่ ox ตัว oxidize อยู่ re ตัว reduce อยู่ oxidation ใครเป็นตัวจ่ายให้ดูสารตั้งต้นดังนั้นเสริมนิดนึงว่า เนี่ยสารตั้งต้นคนนี้เป็นตัว reduce ก็คือคนจ่ายอิเล็กตรอนให้ดูสารตั้งต้นนะคะหรือในทางกลับกันตัว oxidize ตัว oxidize อยู่ปฏิกิริยา reduction ใครเป็นตัวคนรับก็คือสารตั้งต้นไงคนนี้คือเป็นตัว ออกซิไดซ์นั่นเอง เวลาโจทย์ถาม ดังนั้นโจทย์สามารถถามได้หมดเลย ตัวออกซิไดซ์ตัวรีดิวอย่างเงี้ยได้หมดนะคะะไปดูข้อถัดมา ข้อถัดมาเขาให้มาเป็นแผนภาพให้เป็นปฏิกิริยารีดอก แปลว่าข้อนี้เขาก็ถามแผนภาพเซลล์ เอานักเรียนคุณครูขาจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นออกใครเป็นรีอะถ้าหนูจำได้แผนภาพเซลล์จะมีสะพานเกลืออยู่ด้านหน้าตรงกลาง ด้านหน้าจะเป็นออกเสมอ ด้านหลังเป็นรีเสมอ ทีนี้หนูจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นออกใครเป็นรี หนูต้องหาเลขออกซิเดชันค่ะ เลขออกซิเดชันคือคำตอบ อันนี้ธาตุอิสระเท่ากับ0อันนี้เท่ากับประจุที่ปรากฏ เท่ากับประจุที่ปรากฏ เท่ากับประจุที่ปรากฏ ทีนี้ไปดูแมกนีเซียม ถ้าหนูดูแมกนีเซียม0ไปเป็นบวก2แปลว่าเลขออกซิเดชันเพิ่ม เลขออกซิเดชันเพิ่มแปลว่าอะไร ออกออกเพิ่มแปลว่าเป็นออกซิเดชันนั่นเอง ส่วน Fe ถ้านักเรียนสังเกตบวก3ไปเป็นบวก2แปลว่ามันลดลง เลขออกซิเดชันลด รีรับลดไง ก็เป็น reduction อันนี้เพิ่ม อันนี้ลด ดังนั้นแปลว่าเราต้องเขียนคู่นี้ไว้ด้านหน้า คู่แมกนีเซียมไว้ด้านหน้า คู่ Fe ไว้ด้านหลัง อ้าวนะคุณครูขาเราจะเขียนใครดี จะเอาแมกนีเซียมของแข็งหรือไอออน เขียนติดสะพานเกลือ นักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนสังเกต สะพานเกลือคือเป็นตัวปรับสมดุลไอออน แปลว่าเขาก็เลยจะเกี่ยวกับไอออนใช่ไหม เขาจะเขียนไอออนติดสะพานเกลือเสมอนะคะ เห็นไหมเอาขั้วไว้ท้ายสุด ไอออนติดสะพานเกลือ แปลว่าฝั่งนี้แมกนีเซียม2ตัวนี้ เขาก็ต้องเขียนไอออนติดสะพานเกลือ เขาก็จะเขียนแมกนีเซียมไอออนเสร็จแล้วก็แมกนีเซียมของแข็งเอาไว้ปลายสุดเพราะเป็นขั้ว ถ้านักเรียนจำได้ ของแข็งกับสารละลายคนละสถานะต้องคั่นด้วยอะไร คั่นด้วย1เส้นค่ะ นี่คือคนละสถานะอ่ะต่อมามาดูฝั่งนี้ออกซิเดชันเสร็จแล้ว มีของแข็งไม่ต้องมี PT มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ Fe 3บวกกับ2บวก อ้าว เป็นไอออนทั้งคู่ เขียนใครดีเนี่ย เขียนใครก็ได้ค่ะ คุณครูก็จะเขียนตามลำดับแล้วกัน เขียนไอออนติดสะพานเกลือ Fe 3บวกกับ2บวกอ่ะสถานะเดียวกันเราต้องคั่นด้วยอะไรเอ่ยจำได้ไหม เราก็ต้องคั่นด้วยคอมมานั่นเอง ทีนี้จากที่นักเรียนสังเกตมีของแข็งหรือยัง ถ้าไม่มีของแข็งแปลว่าอิเล็กตรอนไปมาไม่ได้นะเนี่ย ต้องมีขั้วมาช่วย ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้แพลตินัม และระหว่างขั้วเห็นไหม คนละสถานะก็จะคั่นด้วยเส้นเดียว นี่ก็คือการเขียนแผนภาพเซลล์ มีประมาณนี้ค่ะ ให้แผนภาพเซลล์เขียนปฏิกิริยา หรือจะให้ปฏิกิริยารีดอกมาเขียนแผนภาพเซลล์ เรื่องนี้ก็จะจบประมาณนี้เพราะว่ามันไม่เยอะนะคะ